สวัสดีเพื่อนๆชาว Path of Exile ทุกท่านนะคะ วันนี้กลับมาพบกับ Synchronize และ Path of Exile Garena กันอีกครั้งหนึ่งเนาะวันนี้ก็จะมานำเสนอบิวใหม่ที่ว่าซินเพิ่งบิวเสร็จนะคะ ซึ่งอันเนี้ยต้องขอก่อนอื่นเลยต้องขอให้เครดิตก่อนนะคะ เครดิตคุณแมทธิวนะคะของ จี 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 นะคะ เพราะว่าเขาเป็น ไอเดียคนคิดบิวนี้ แต่ว่าซินเอามา adapt ดัดแปลงเอาเนาะเพื่อและอธิบายให้คนไทยเนี่ยได้เข้าใจง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณคุณบูดักนะคะเซิร์ฟ Garena Singapore นะคะ เขาจะเป็นเพื่อนซินในในเกมนี่แหละ อันนี้เขาจะช่วยเหลือนะคะ เรื่อง ไอเทม gem แล้วก็ gem ต่างๆนะคะ เป็นสปอนเซอร์ให้ในคลิปนี้นะคะอ่ะก่อนอื่นเลยนะคะ เดี๋ยวเรามารู้จักกับบิวนี้ก่อนเลย บิวนี้เราจะต้องใช้ Valtaxic rift นะคะ เพราะว่ามันทำการเปลี่ยนสายฟ้าทั้งหมดเนี่ยเป็น Chaos Damage นะคะ เราต้องการ Chaos Damage นะ แล้วก็ พวกไอ jewel ที่สำคัญเนี่ยก็จะเป็นตัวนี้นะคะ อ่า Void Manipulation ตัวนี้จะเป็นการอ่าลดลด damage ธาตุของเราไป แต่เป็นการเพิ่ม damage Chaos นะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ Poison ตัวเนี้ยจะทำการเพิ่มอ่า damage ของ Poison หรือว่า damage พิษเนี่ย แล้วก็ระยะเวลาการติดพิษในศัตรูเนี่ยให้นานขึ้นนะคะ แล้วก็ Support Skill เนี่ยหมายถึงว่าไอไม่ใช่ Support Skill Link Link Skill เนี่ย Support โดยการทำให้ติด Poison นะคะ เช่นเราเอา Blast Rain เนี่ยมาลิงก์กันเนี่ย ก็ทำการอ่าเขาเรียกว่าทำการ Poison หรือว่าทำให้ศัตรูเนี่ยติดพิษนะ อ่าเดี๋ยวดูไอเทมเลยแล้วกันนะคะ ไอเทมก็จะเป็นอ่า Valtaxic Rift Rat Nest Belly of the Beast Morigalo แล้วก็รองเท้า craft เอง ซองธนูนะสร้อยพวกเนี้ย craft เองหมดนะคะ เลือดกันธาตุ damage สายฟ้า damage น้ำแข็งอะไรต่างๆว่ากันไปนะคะ อย่าลืมจัดการธาตุให้เต็มนะสำคัญนะคะ แล้วก็อ่ะในธนูเราลิงก์อะไรบ้างนะคะ Add Lightning Damage นะคะ Void Manipulation Lightning Arrow นะคะ Weapon Elemental Damage Glitter Multiple Projectile นะคะ Glitter Multiple Projectile หรือว่า จี เอ็ม พี นะคะ แล้วก็ Chain นะคะ อันนี้เป็นท่าที่เราใช้เคลียร์ monster ตามทางนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นท่าที่เคลียร์บอสนะคะ Add Lightning Damage นะคะ Concentrate Effect อ่า Blast Rain นะคะ Weapon Elemental Damage Poison แล้วก็ Void Manipulation นะคะ แล้วก็ในหมวกพี่จะใส่ Blink Arrow Ward หรือว่า Aura สายฟ้าเนี่ยอ่า Summon Golem Mirror Arrow พวกนี้เอาไว้กระโดดนะคะ แล้วก็ Curse on Hit Assassin Mark นะคะ Herald of Thunder นะคะ Frenzy อ่ะ โอเค ต่อไปอ่า Vitality นะคะสองเม็ดนะ แล้วก็อ่า Increase Duration เพิ่มระยะเวลาให้มันนะคะ แล้วก็ Blood Rage จริงๆเนี่ย Frenzy แล้วแต่คนถนัดนะ จะใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้ ถ้าไม่ใช้ก็สลับ Blood Rage มาอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าจริงๆแล้วสามารถใส่ Enchant เข้าไปนะคะ หลายๆอย่างได้ อ่ะ โอเค อ่ะ ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ Enchant Empower โทษที อ่ะ ต่อไปนะคะ ยา นะ เหมือนเดิมนะคะ เซต อ่า กันน้ำแข็ง กันไฟ เอ้ย ไม่ใช่กันน้ำแข็ง กันแช่แข็งจากยาวิ่งนะคะ อันนี้เป็นยาบล็อกนะคะ ลูมิ ยาวิ่งไว ยากันธาตุไฟ ยากันสายฟ้านะคะ แบบกันเลือดออกกันคำสาปนะคะ แล้วก็อ่าอันนี้เป็นยาเลือดแบบไหนก็ได้ค่ะ อันนี้พี่หยิบมาเฉยๆเพราะว่าเห็นมันว่า instant recovery แบบเติมเลยเวลากดนะคะ แล้วก็สิ่งหลักๆเลยมาดู passive อันนี้สำคัญมากนะ Jewel สามเม็ดนี้จำไว้เลยนะคะอ่า Fertile Mind นะคะทำการเปลี่ยน Dex ในวงเนี่ยให้เป็น Int เพราะว่าไม่งั้นตัวเราจะติด Int ติดเยอะเลยติด เก้าสิบ ร้อยหนึ่งเลยค่ะ อันถ้าใส่เนี่ยช่วยได้เยอะเพราะว่าทางผ่านเนี่ยมีประโยชน์หมดเลยนะคะ ได้ขีได้เคอะดีกว่าเราไปลง สี่ห้า แต้มนับลง Int สองอัน สาม อันเนี่ย พี่ว่ามันเปลืองนะแล้วก็อันนี้พวก Chaos Damage นี่สำคัญอ่ะ Jewel ตัวนี้จะทำการเปลี่ยนอ่า Dex ในในวงเนี่ยเป็นสายฟ้านะคะอ่ะก็ได้ damage สายฟ้ามา หนึ่งร้อยสิบสอง มันก็จะแปลงเป็น Chaos เองนะแล้วตัวนี้อันนี้พี่หยิบมาเล่นเพราะว่ามีปัญหาเรื่อง mana จริงๆ build นี้มีปัญหาเรื่อง mana พอสมควรนะคะ แต่พอเวลาใส่เม็ดนี้ไปช่วยได้ช่วยได้เยอะจริงๆนะคะ แล้วก็ passive อันนี้ combo กันไป ตัวนี้ก็คือว่ามันจะเอาเลือดกับ Energy Shield หนึ่งเปอร์เซ็นต์ออกไปเมื่อเราฆ่าศัตรู แล้วก็เปลี่ยนเป็น mana แต่เราเราตกใจว่า เอ๊ะทำไมแบบดูเหมือนเยอะเอาออกไปทำไมไม่ดีเดี๋ยวก็ตายหรอก ไม่ตายค่ะ ไม่แทบไม่เห็นผลอะไรเลยในการที่เอาเลือดแล้วก็โล่พลังเนี่ยออกไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์เพราะว่าเดี๋ยวเรายิงกลับมันดูดเลือดของมันเองนะ พวกเนี้ยเราลงดูดเลือดด้วย อ่าดู passive กันให้ดีนะคะ ถ้าใครสงสัยเนี่ยเดี๋ยวไป pause วิดีโอดูกันเองนะ พี่แนะนำคร่าวๆนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวพี่ต้องไปทำอีกหลายบิวนะคะ ตอนนี้มีน้องๆ หลายๆ คนจะให้พี่บิวให้นะ ถ้าพี่ว่างพี่ก็จะดูว่าอ่าบิวนี้โอเค ดูเหมาะสม เดี๋ยวถ้าบิวได้จากวิดีโออะไรเงี้ยเดี๋ยวพี่จะไปบิวให้นะคะ นะ อ่าโอเค เดี๋ยวเราไปดู damage กัน ไปลุยกันเลย อ่ะเรียก golem ซะหน่อย อันเนี้ยท่านี้ก็เคลียร์บอสนะคะ อย่างที่บอกเห็นไหมครับไอ Jewel ที่พี่บอกว่าอ่าช่วยเรื่อง mana เนี่ย เวลาที่เราฆ่ามอนได้เนี่ยหนึ่งตัวหนึ่งเปอร์เซ็นต์ mana เนี่ย ถือว่าเยอะนะ เรายิงไปกลุ่มหนึ่งตายไปสิบตัวได้ mana มาสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย เนี่ยเดี๋ยวดูนะ เห็นไหมฟื้น mana เยอะนะคะ mana ไหลฮวบขึ้นมาเลย ไม่ไม่งั้นเนี่ยแย่เหมือนกันนะคะ เพราะว่า mana regen ไม่ทันอยู่แล้ว อ่ะเดี๋ยวถ้าพี่ไม่เคลียร์มอนเดี๋ยวพี่ยิงให้ดู ดู mana regen ช้ามากนะคะ เนี่ยพอฆ่ามอนได้เนี่ย mana เขาไหลขึ้นมาแบบไวเลย อ่ะเดี๋ยวพี่จะรีบฆ่าบอสเลยแล้วกันนะคะ ก็เหมือนเดิมนะ ทางใดทางหนึ่งพี่ใช้ Mirror Arrow ดีกว่า เอาไว้ล่อบอส <laughs> นี่ค่ะ เวลาเรากดวาวเนี่ย อุ้ยกดยาบล็อกทันเกือบตายเหมือนกัน นะคะ อ่ะเดี๋ยวปิดบัตรเลทหน่อย โอเคค่ะ ก็จะเห็นว่าเคลียร์บอสค่อนข้างไว นะคะ พี่ยังเล่นตะกุกตะกักอยู่นะ พี่ต้องบอกว่าพี่ก็เพิ่งบิวเหมือนกัน เพิ่งเล่นได้อ่าวันสองวัน นะคะ พอดีว่ามีตัวละครอยู่แล้วนะ ตัวละครพี่มีเยอะมากใน ไอ ดี นี่ ตัวละครเลเวลแปดเก้าสิบเนี่ยมันจะเยอะไงฮะ ก็เลยแบบอ่าหาสายเล่นซะหน่อย สายนี้ถือว่าโอเค damage ดี แล้วก็พัฒนาต่อไปเรื่อยๆเนี่ยลง Uber ไหวนะคะ เพื่อนพี่เขาก็เล่นสายนี้ลง Uber อยู่เซิร์ฟนี้ ลงไหว นี่ค่ะ เคลียร์บอสเขาจะเคลียร์ง่ายมากเลย นะคะ พี่จะชอบสายนี้อย่างหนึ่งตรงที่ว่าเวลายิงเนี่ย สีสวยมาก <laughs> สีก็จะแบบว่าเป็นสีช็อตม่วงๆ เพราะว่า ข้อดีของธนูเนี่ยคือคาเอา damage มันช็อคศัตรูได้นะคะ แล้วการช็อคก็อย่างที่รู้ว่าช็อคเนี่ยแรงนะ damage หลังการช็อคนี่แรงนะคะ โดนแรงขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์ หนีแล้วกันขี้เกียจสู้กับมัน เล่นไม่ยากนะคะ ก็ ยิงๆไปเดี๋ยวมันตายของมันเอง นะคะ นี่ค่ะ สังเกตว่าต้องบอกเลยว่าเคลียร์บอสง่ายมากนะคะ damage ไปได้ไกลกว่านี้อีกเยอะนะคะ อันนี้พี่ไม่ได้เล่น golem golem frenzy เพราะว่าพี่ต้องบอกตรงว่าพี่ก็ยังไม่ถนัดมากนะ ก็ยังแบบว่ากุกตุกตักตักอยู่นะคะ จริงๆถ้าเราเล่นจริงๆเนี่ย เราถ้า frenzy เนี่ยยิงยิงยิงเอาลูกแก้วแล้วก็ทำ damage ต่อก็จะแรงขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรียก golem ออกมาเอาคีนะคะ เยอะค่ะ การเล่นคือมันเล่นได้หลากหลายจริงๆนะคะ แล้วก็ซินมองว่าสายนี้แบบเป็นสายที่ damage โอเคเลย นะคะ ลง Uber ก็ไหวด้วยนะคะ โอเคค่ะ อันนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่ติดติดตามซินมาโดยตลอดเนอะแล้วก็แฟนๆทุกคนที่ ขอสายนู้นสายนี้ ซินต้องบอกว่าการบิวสายหนึ่งสายมันก็ไม่ง่ายนะคะ เพราะว่าเราต้องหา item ใช้เวลากับมันพอสมควร ก็ใจเย็นๆเนาะ ถ้าซินหยิบบิวไหนได้ เดี๋ยวซินจะหยิบมาบิวให้เรื่อยๆนะคะ ยังไงก็อ่า ยังไงก็ขอโทษแล้วกันถ้าผิดพลาดประการใดนะคะ สวัสดีค่ะ